หมุนเสียหมุนครับ เออ ไอ้มันยางงามบ่
นี่ติชูจะไปประกวด
เออ
ใช่แล้วเนาะ
มันจะได้ที่น้ำเขาติจังสิ
อุ้ยได้เร็ว
ได้แล้วเนาะ
เอายางจังสิติยางประกวดอยู่นี่
เจ้าต้องหัด
เอาสิย่างได้สั่นเจ้าคือบ่สอน
เอ้าเจ้าสอนหมู่เยาแหน่
ชูจะไปประกวดอยู่อุดรนี่
เออ
ผู้ใดมันเป็นกรรมการอยู่นี่
โอ้เจ้ากระถาไปเบิ่งทำไมมือไปประกวดนะนะ
ก็สิบ่หลายอยู่บ่กรรมการก็ดู
ว่าบอกว่าได้เออพูดมาชุบไปประกวดอีหยัง
ที่ถากินข้าวแซ่บ
อืม
เพิ่นว่า
ที่ได้กินข้าวแซ่บ
โอ้เจ้าพาหมู่ข่อยเฮ็ดคลิปก็กินกับกินเจ้าเจ้าได้ติดต่อมา
เออ พอได้บ่
ชูสองคนนี่สิไป
เออ
ที่ได้กินข้าวแซ่บ
จ้า
ไปได้บ่
ได้บ่เจ้าว่า
เสียวยัง
ที่กูบอก
เสียวมึงยังไป <coughs> ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตึงตึง ฮึบ ฮึบ
แต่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 
ดนตรีเขาไปตั้งสี่ใหญ่
เอาไปจักเราไปเพิ่งทีไรยังไงก็ว่าแต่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 เอามึงยางเบิ้งกันน่ะกูจะเบิ้ง
เอา
ยางทั้งสองเลยบอก
ไอ้เอ้ยว่ามันยางเท่าไหร่อีอีนี่ยางก้อนนี่เอายางไปกันน่ะ อ่ะแต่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 หันหลังกลับแต่แต่แต่โอ้ยคือมายางมาพี่บัน แต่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 เออบัดอีนี่ยางดูบัดนี่
ยางเที่ยวยาง
คอยไปแต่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 
มันคนละดนตรี
พอละจนตีตียางกลับขึ้นมาบัดนี้ โอ้ย มันจังไดอยู่มันบ่แม่นจังซี่ประกวดแหม
เขายางจังไหนสันไอ
โอ้ยเขาสิใส่ส่วนสูงสูงดอกเว้ยนี่บ่ส่วนเขาบ่ได้ใส่ส่วนต่ำดิยางเขาใส่ส่วนสูงดิ
เจ้ายางกันดู
บ่
เออ
ยางกันดู
ไปจังซี่เลย
โอ
กู
เขาคือยางจัง
้
เอายางไปที่ดากินข้าวแซ่บเขาเห็นสิตัวเฮ็ดคือกูไปให้บอก
สัน เฮ็ดเจ้า
เฮ็ดดู เอามาประกวด
ทำไง มันก็จังสิไปได้ยังสิ
เขาบ่ได้เฮ็ดจังสันเบิ่งกูสิบอก
ไอ้สิเลย
นี่ใช้เกือบสูงจังสีนี่ย่อขึ้นเอาคัก
โอ้
ชี้
เอาแล้วคือเฮ็ดใดเฮ้
มึงก็ดูมึงก็ดู
ตายกู
กูบอกแค่ไหนก็เฮ็ดอันนั้น
นั่นแหละ
เขาบ่ได้เฮ็ดจังสันเบิ่งกูสิบอก